ผมสมวรนพงศณีเพื่อไทยจังหวัดลำพูนท่านครับเนื่องจากท่านเป็นขะารรมการชุดใหม่ผมก็จะไม่ได้พูดในในหนังสือเล่มนี้นะักผมเองเนี่เป็นคนร่างรัฐธรรมนูญในปี40และองค์กรนี้ก็เกิดมาจากรัฐมนูญฉบับนั้นตอนนั้นนะครับเลาขายกล่างท่านเขียนไว้ชัดเจนว่ารัฐมนูญปี40เนี่ยมาตรา4 เป็นมัตราที่ใหม่พูดถึงเรื่องความเป็นมนุษย์ของคนในสังคมว่าเท่าเทียมกันท่านครับผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ยเวลามันสั้นเนี่ยผมอยากจะพูดเรื่องอะไรบ้างผมก็จะบอกท่านมาผมเห็นปัญหานี้ท่านคิดยังไงผมกำลังจะตรวจสอบว่าวิธีคิดของผมกับว,วิธีคิดของพวกท่านเนี่ยมันต่างกันยังไงทําไมเราต้องมาตรวจสอบวิธีคิดกัน mm hmm. ก็เนื่องจากว่าวิธีคิดมันจะกําหนดวิธีทํางานของท่านเอง ท่านครับรัฐมนูญที่เป็นของประชาชนเขาเรียกว่าฉบับที่เป็นเรียกว่ารัฐของพลเมืองมาวันนี้นี่ภายใต้รัฐมนูญใหม่เนี่ยเป็นรัฐรฐชาชการของใครอะของเสนาบดีเข้มแข็งตรวจสอบยากผมอยากจะเห็นว่าท่านมองการใช้งบประมาณของรัฐบาลไม่ตอบสนองกับปัญหาที่ท่านกำลังดูแลอยู่อย่างไร ท่านควรจะมีความคิดเห็นเรื่องนี้ไหมต่อสานะผมยกตัวอย่างเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องเรือนจำาทําทานเรือนจาสามารถบรรจุคนขังได้นะไม่เกินสองแสนแต่มีคนถึงสามแสนเจรัฐมีเงินมหาศาลทุกปีหลายแสนล้านแต่ไม่เคยคิดสารตัดสินให้เขาถูกจำกัดสิทธิ์ไม่ตัดไม่ได้ตัดสินให้เขาสูญเสียความเป็นมนุษย์นะฮะ จุดนี้ผมอยากให้ท่านเนี่ยลองมาคิดดูว่าท่านมองการใช้เงินกบอนนของรัฐยังไงไม่เคยตั้งให้ตั้งอะนั่นนะ่ะการเงินอีกการอาหารเรื่องอาหารการกินอีกมันไม่ใช่ที่จะให้กับคนกินเนี่ยเขายังมีความเป็นมนุษย์อยู่หากศาลตัดสินว่าเขาต้องสูญสิ้นความเป็นมนุษย์เนี่ยเขาจะตัดสินประหารชีวิตครับอันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งที่ผมอยากถามเรื่องที่เรื่องต่อมาคือเรื่องการอุ้มหายการซ้อมทรมาน มันหนักถึงขั้นว่าซ้อมทรมานบนลงพักบนศาลที่ราชการมันมากเกินไปแล้วเนี่ยพวกท่านคิดยังไงท่านมาใหม่เนี่ยท่านลงในเรื่องเหล่านี้วิธีคิดของท่าน,นคิดยังไงจะนําเสนอยังไงให้เกิดการกํากับดูแลจากรัฐจากประชาชนท่านครับเรื่องต่อไปท่านน่ะการจัดการกับผู้ชุมนุม ในคืนวันที่สิบเอ็ดเนี่ยท่านดูบ้างไหมขอความกราบท่านไปดูหน่อยแบบนั้นมันใช่หรือครับแบบนั้นมันใช่หรือถ้าท่านบอกว่าใช่ไม่ควรแต่ต้องแล้วมันจะมีขนามการสิทธิมนุษยชนทำไมท่านครับมันลุกลามใหญ่โตไปแล้วครับท่านครับอีกเรื่องหนึ่งท่านทัดท,ที่ผมอยากจะพูดเนี่ย ผมผมพูดทที่ผมอยากพูดก่อนจะจะพูดได้มากไอมแค่ไหนก็อยู่ที่เวลาที่ท่านให้การมองพลังการผิดของเกษตรกรนะท่านท่านขั้น,นบังการจิตครับการมองพลังการผิดของเกษตรกรเนะี่ยท่านมองอยังไงกฎหมายไทยนะฮะมองเกษตรกรต้องยากจนกฎหมายประเภทนี้ท่านควรจะอ่านดูแล้วไปเสนอเขาว่าวอย่างนั้นวันนี้นะฮะ เกษตรกรที่ได้ที <c oughs> <c oughs> <c oughs> ่ดินมาเนี่ยในโครงการของรัฐวันหนึ่งเขาสะสมทุนได้ดีเขาเป็นคนมีวินัยเขามีเงินมีทองซื้อรถซื้อลายมาใช้เนี่ยเขากลายเป็นบอกว่าคนประเภทอย่างเงี้ยไม่ควรที่จะได้สิทธิ์นั้นอีกเห็นไหมฮะนั่นหมายความว่าเรากําลังจะใช้กระบวนการปิดพลังงานของเกษตรกรเนี่ยไปเพื่อว่าคุณจะต้องเป็นคนจนเท่านั้น อันนี้ผมดูว่าองค์กรอื่นจะมองไม่เห็นนะผมไม่ได้ถามทันว่าท่านจะตอบยังไงนะแต่ผมถามว่าท่านมีวิธีคิดยังไงกับการเรื่องสิทธิเรื่องหน้าที่เรื่องเสรีภาพและเรื่องวินัยเมื่อท่านเป็นกรรมการสิทธิการละเมิดสิทธิ์เป็นความเวลวร้ายการลอนสิทธิ์ยังพอทนไดนะ้แต่การละเมิดสิทธิ ละเมิดยังไงถึงละเมิดไม่ได้ละเมิดสาระสำคัญแห่งสิทธิ์รัฐมนูญฉบับปี40เนะี่ยเขียนไว้ในมาตรา29คุณจะลอนสิทธิ์ได้นะแต่คุณจะตัดสิทธิ์ได้นะแต่ต้องไม่ละเมิดสาระสำคัญแห่งสิทธิ์วันนี้สภาแห่งนี้อ้างมาตราเหล่านั้นนะแล้วออกตัดสิทธิ์ละเมิดสิทธิ์อย่างสบายใจ ถ้ากร,กรรมการสิทธิ์เนี่ยได้มีแนวคิดวิธีคิดเนี่ยนำเสนอต่อรัฐบาลต่อนิติบัญญัติเนี่ยมันก็จะได้ระมัดระวังนะท่านประธานครับท่านครับการซ้อมทรมานเนี่ยการเผานั่งยางเนี่ยรู้มาได้ยินมาก็ตรงหายไม่พบศพเห็นแล้วเห็นแต่กองกระดูกเห็นแต่กองยางอยู่นอกสำนักงานวันนี้มันทำในสำนักงาน จะจบแค่คนทำผิดแค่นั้นหรือท่านครับเมื่อเราพูดถึงสิทธเราต้องพูดถึงหน้าที่สิทธิของผมผมก็มีหน้าที่จะไม่ไปละเมิดสิทธิคนอื่นถ้าเราพูดถึงเสรีภาพเนี่ยต้องดูว่าผมใช้เสรีภาพอย่างมีวินัยไหมแล้วมันจึงจะ,จะเสมอภาควันนี้เนี่ยเราพูดสิทธิ คู่กับเสรีภาพสิทธิและเสรีภาพผมกำลังจะบอกท่านว่าวิธีคิดหรือปรัชญาในเรื่องเหล่านี้มันเป็นศาสตร์และศิลปของการกำกับสังคมองค์กรของท่านไม่ใช่องค์กรลงโทษองค์กรของท่านคือการองค์กรเตือนสติประนามเดินไปดูให้เขาเกรงใจ ผมกำลังจะบอกอะไรกับสังคมไทยครับวันนี้สังคมนี้เนี่ยมันกำลังกลายเป็นรัฐที่ล้มเหลวล้มเหลวตรงไหนฮะตรงที่เขตองค์กรตามรัฐธรรมนูญต่างๆเนี่ยเขตอำนาจมันล้ำกันไปล้ำกันมา,ามท่านประธานครับผมจะจบการพูดลงที่เรื่องนี้นะฮะ ในปี40รัฐมนูนมาตราสุดท้ายเขียนว่าถ้าไปถึง5ปีแล้วเราล่างรัฐนเราทายกันว่าเขตอำนาจขององค์กรต่างๆที่เราสร้างขึ้นโดยรัฐมนูปี40เนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหาแน่นอนแล้วก็บอกว่ามีองค์กรไหนบ้างถึง5ปีแล้วต้องเสนอแก้กฎหมายองค์กรเหล่านั้นไม่เพียงแต่จะไม่เสนอยังร่วมกันค้นล้มรัฐมนูลฉบับนั้นด้วย วันนี้ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาและมันเป็นสาการที่เรามองเห็นเนี่ยมันถึงเวลาที่จะต้องตรวจสอบวิธีคิดของคนที่ถูกเลือกมากำกับตรงนี้ท่านเองเป็นเพียงองค์กรเดียวที่ผมชื่นชมและแอบมองอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าท่านเป็นองค์กรที่ควรจะเสนอแนะควรจะกำกับควรจะมีกระบ,บวนการที่บอกสังคมว่าอย่างนี้ไม่ใช่นะคุณเลยเข็ดแดนนี้ไปแล้วนะ ผมอยากเห็นเพียงเท่านี้ครับท่านประธานครับขอบคุณครับผม